คนเราอยู่อย่าไปเครียดและอย่าไปทำในสิ่งผิดกฎหมาย
และลูกของนายบองหลานี่กี่คนน่ะ
ลูก3 คนครับ
อ๋อลูก3 คน
พระเจ้าค่ะ ไอ้ตัวน้องอายุ21ตอนนี้ติดทหารอยู่ชายแดนไทยเขมร
รับใช้ชาติ
พระเจ้าค่ะ
ทหารหลุดแล้วหรือยังจ๊ะ
ทหารหลุดแล้วแต่ว่าติดร่างต่อครับ
ทำไมอ่ะ
มันไปข่มขืนเอาผู้หญิงเมืองเขมร ลูกบ่าวเราก็เคยท่องเที่ยวกระเจียวปดีจรกัน ชาติแรกยากับเด็กทุกวัน เชียงว่ามันไปข่มขืนเอาอีเจ้านูอีเจ้านวลมาเก็บดีปลีอยู่ริมชายแดน เก็บดีปลีร้อยดีปลีมูลสักกุณา
ให้ร้อยมูลสักกุณา
ขี้นกอะไรบู มาเก็บดีปลีอยู่ริมชายแดนลูกบ่าวกูข่มขืน ขึ้นศาลกันอีเจ้านูให้การว่ามันไม่ผิด เพราะตีนมันอยู่ในกระเบนแต่ลูกบ่าวว่ามันโกงโกงบงลำมาแดนไทย นั่น ลูกบ่าวกูมีสิทธิที่จะซับลูกมุด
ซอย
ซอยซอย
อ๋อ นั่น
ลูกบ่าวกูให้การว่ามันก็ไม่ผิดเพราะตีนมันอยู่ในไทยแต่อีเจ้านูว่าเคยไปอยู่ในกระเบน นั่น ให้ลูกเคยช่องน้อยเจ้าข้ามแดนก็อยู่ ติดร่างพ้นแล้ว
ติดร่างแล้ว
แต่ถ้าเผื่อนกูไม่ตายไอ้ขวาป้าไปดิถ้าเผื่อนกูไม่ตายลูกกูไม่ติดร่าง
ก็ไอ้เผื่อนมึงอ่ะ
บินลาดิน
โอ้
ฮันเผื่อน อยู่บ้านเราเราทำรังให้กันกินกล้วยทุกวัน
ไอ้นั้นซะว่าบินลาดุงแต่ไม่ใช่บินลาดิน
โอ้นายวงหลานี่คบผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นคนเติบขอบได้ อันในประธานาธิบดีสหรัฐเรียกว่าผมต้มกินช่องห่อ
คอย
โอมาม่า
อ๋อ
โอมาม่านี่ใหญ่มากไหมคะ
ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้พอพองออกแล้วหล่นถ้วยเลย น่าเดือดร้อนว่างนี้ทำลำบากบ้านเราไม่ใช่พึ่งเคยเมืองนครนี่เป็นเมืองที่แข็งคนมาไหว้พระธาตุกันหาเนื้อวันนี้กูไปตึงจอดรถคนนั้นจีไปทางนี้น้องไปทางนั้นจอดตรงนี้ลานจอดไปวะพอลงตึง ป่าดอกไม้ไม้กำหนึ่งพอคุยไป30 30ให้ต้องกันจี้เป็น เนื้อพอไปประในเราออกมาไหว้ตรงนี้น้องมาถูกกัน ถูกกันดอกบัวกันพอไหว้เสร็จเขาว่าไม่ต้องไปปักไม่ไกลตั้งไว้ในธาตุนะน้องวะ ธุรกิจเมืองนคร รวยคนเรา เนื้อ แต่ว่าเรามาทำบุญได้บุญพี่น้องแควนพี่ที่ใครดอกไม้อยู่ตรงนั้นวันนี้มาด้วยกำลังใจแล้วคนก้อนชาลาดพี่กูเจออเมริกาลาดว่าอิดกับเบื้อนจับได้หลอกกับกูเดือ กูไปเจอลุงม่วงกว่าว่านไหมยายลุงม่วงเจอเนื้อ
ให้ดอกแรกแต่รู้ว่ามาที่เมืองเพชรไม่นี่เพิ่งลงจากเมืองเพชรวันนี้เราก็หวานเจี๊ยบเราก็ลงแรกแต่หวานเจี๊ยบเลย
มึงว่าเปลือว่าพวกไม่เอาหน่วยเปรี้ยววัน แต่แค่ว่าเปลือ
ให้มาหวานแรงเราก็เปรี้ยวๆหวานๆกินกับเกลือได้แล้ววะ
เดิม ฉลาด คนคอนนี้ฉลาด ฉลาด เออ ฉลาด ฉลาดหรอยแหละ ดื้อถือว่าหนุกกัน แล้วขี้ยางนี่สูญบ่อยก็ควร ไอ้โบลักขี้ยางนี่กว่าป้าปราบไม่ได้เลย ลักแล้วมันสัตว์จอกแต่กันแล้วกูเกลียด เออ ปราบไม่ได้ ปราบยาก พวกนี้มันสร้างนกกรงรุ่นพิเศษแสนรู้ พามาแขวนไว้ตามกิ่งยาง พอเห็นโจร พอเห็นเจ้าของสวนเดินผ่าน นกกรงร้องบอกเจ้ามัน ร้องพรือ
แควกระวิด แควกระวิด แควกระวิด
เออ ปราบยาก ปราบยาก ปราบยากโบเนียน เออ วันนี้วันเที่ยง กูไปในสวนยาง กูไปในสวนยาง ไปเห็นโจรยืนแขวดขี้ยางกูอยู่พ้น เมียมันเห็นว่าโจรลักขี้ยางกูวิ่งพ้นเสาตุง เมียว่าดู